วันนี้หมดไป หกสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ยูโรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สองพัน กว่าบาทเนี่ยพี่ได้อะไรมาบ้างนะคะ ได้มาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่จอยเองนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่จะลองมาคำนวณค่าใช้จ่ายนะคะ ในหมวดอาหารและก็เครื่องดื่มนะคะสำหรับการดำรงชีพการใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะคะ ว่าในแต่ละเดือนพี่ใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหารการกินอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ พี่ก็ไปช้อปปิ้งมานะคะ ไปซื้อพวกข้าวสารอาหารแห้งมาไว้นะคะ แล้วก็จะมาดูกันนะคะว่าวันนี้พี่จ่ายไปเท่าไหร่นะคะ วันนี้ไปร้านไทยมานะคะ พี่ก็จ่ายไปทั้งหมดนะคะ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์แปด ยูโรนะคะ ก็ได้เส้นขนมจีนได้มาม่านะคะ ได้กาแฟนะคะ พริกแห้ง น้ำปลา น้ำปลากับน้ำปลาร้านี่คือพี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องมีไว้ติดบ้านนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ไว้ใส่กับมาม่านะคะ ต้มมาม่าใส่อันนี้อร่อย แล้วก็พี่ไปอีกร้านหนึ่งนะคะ ซื้ออันนี้ มาม่าเกาหลีนะคะ สี่ห่อ สี่ห่อแล้วก็น้ำหนึ่งขวดนะคะ ก็อยู่ที่ เจ็ดจุดสองศูนย์ ยูโรนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็กินไอติมนะคะ แล้วก็กาแฟอีกหนึ่งแก้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้านะคะ วันที่ห้าเดือนหก ก็ยังเป็นวันหยุดอยู่อีกวันหนึ่งนะคะ พี่ก็เลยเข้าเมือง ถ้าเวลาเข้าเมืองนะคะ ก็จะต้องเสียค่ากาแฟนะคะ อันนี้ราคาก็อยู่ที่ หกจุดสามห้า ยูโรนะคะ แล้วเมื่อเช้านะคะ พี่ก็ไปต่อวีซ่านะคะ ก็จ่ายไปร้อยกว่านะคะ ร้อยหก ยูโรนะคะ แต่ว่าเราจะไม่นับนะ เราจะนับเฉพาะค่าอาหารและเครื่องดื่มนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของพี่อีกวันหนึ่งนะคะ วันที่หกเดือนหกนะคะ อาทิตย์นี้ก็คือหยุดสี่วันเลยนะคะ ก็จะเปลืองหน่อยนะ ถ้าหยุดเยอะๆแบบเนี้ย พี่ก็เลยไปซื้อผักสดมาไว้นะคะ ก็ได้แตงกวานะคะ พี่ชอบกินแตงกวานะคะ เอามาไว้แบบเผื่ออยากกินอะไรเผ็ดๆนะคะ พี่ก็จะตำแตงนะคะ แล้วก็ผัก ผักกาดขาวนะคะ ก็เอามาไว้ใส่ต้มมาม่านะคะ แล้วก็หมูนี่ก็เอาไว้ใส่ต้มมาม่า วันนี้นะคะ พี่ก็ว่าจะทำขนมจีนนะคะ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องนะคะ ปลาทูน่า ก็ซื้อมา ป๋องแค่นี้ก็พอนะคะ กินแค่แบบมื้อเดียวนะคะ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ ใส่ขนมจีน แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ต้องมีติดตู้นะคะ ก็คือเป็นเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ถ้าออกไปข้างนอกนะคะ พี่ก็จะต้องดบกาแฟนะคะ วันนี้นะคะที่จ่ายไปบิลแรกนะคะก็คือ สิบเจ็ดจุดเก้าสอง ยูโรนะคะ แล้วก็อีกอีกบิลหนึ่งนะคะ อีกร้านหนึ่งก็คือ หกจุดสองแปด ยูโรนะคะ ร้านนี้ก็คือพี่จะซื้อถุงกระดาษด้วยนะ มันก็เลย หกจุดสองแปด ก็ประมาณหกแหละ นี่นะคะคือเมนูของพี่วันนี้ ขนมจีนน้ำยาปลาทูน่านะคะ ปลาทูน่ากระป๋อง ก็ใส่กะทินิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงแดงด้วยนิดนึงนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาด้วยนะ ลูกชิ้นปลาเหลือๆ เหลือจากต้มมาม่า แล้วก็พี่ก็ลวกผักกาดขาวที่ซื้อมาเมื่อกี้ ขนมจีนแล้วก็มีแตงกวานะ เมนูของพี่ก็คือประมาณนี้นะคะ พี่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวชอบกินเส้นๆนะคะ พี่ก็จะทำแบบง่ายๆ ง่ายแต่อร่อยอ่ะ เมื่อเช้าเมนูก็คือต้มมาม่านะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่สิบเดือนหกนะคะ ก็เป็นวันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดเป็นวันแรกนะคะ หลังจากที่เขาปิดวันอาทิตย์นะคะ พี่ก็เลยไปซื้อของนะคะ อยากกินแตงโมนะคะ พี่ก็เลยไปจัดแตงโมมานะคะ ลูกนี้ก็สี่กิโลกว่าๆนะคะ ราคาอยู่ที่ หกจุดสี่สี่ ยูโรนะคะ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบสี่ บาทนะคะ อันนี้คือ สองร้อยห้าสิบสี่ บาทนะ เป็นแตงโมไร้เม็ดนะคะ seedless กินแบบนี้มันง่ายดี มันไม่ต้องเลือกเม็ดออกนะคะ แล้วก็นี่ไปเจอมาม่านะคะ ได้มาม่ามาสองแพ็ค มาม่าต้มยำ ซื้อมาตุนอีกแล้วนะคะ ราคามาม่านะคะ แพ็คนี้นะ ทั้ง ทั้งแพ็คนี้นะคะ ก็คือราคาแพ็คละ สองจุดเก้าเก้า ยูโรนะคะ ก็ตีสักประมาณ สาม ยูโรก็ตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด บาทนะคะ อันนี้นะ ตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด บาท แล้วก็ได้ของมานิดหน่อยกรุบกริบนะคะ วันนี้ได้แตงมาสองลูกเพราะว่าหนักนะคะ ก็ได้มาแค่นี้ หมดไป สิบเก้าจุดสองศูนย์ ยูโรนะคะ วันนี้ แค่ว่าอยากจะกินแตงโมนะ หมดไป สิบเก้า ถือว่าแพงอยู่นะ ได้ของมาแค่นี้ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด บาทนะคะ ทั้งหมดนี้ วันนี้วันที่ สิบสาม เดือนหกนะคะ ก็คือพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันหยุด วันนี้พี่ก็เลยไปซื้อของมาไว้ มาตุนไว้นะคะ ก็ได้มานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งไปซื้อมาเมื่อ สองสาม วันที่แล้วยังเหลืออยู่นะคะ ผักกาดขาวอันนี้นะคะ กิโลกว่าๆนะคะ ราคาตกอยู่ที่ สองจุดสี่สี่ ยูโรนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ เก้าสิบหก บาทนะคะ ก็เยอะ ก็ใหญ่อยู่นะ อันนี้คือ เก้าสิบหก บาทนะ เก้าสิบหก บาทกว่าๆแหละ แล้วก็อันนี้นะคะ ของที่พี่ชอบกินมากพี่ต้องมีติดตู้เย็นไว้ก็คือแตงกวานะคะ เดี๋ยวพี่จะดูราคาแตงกวาว่ามันเท่าไหร่นะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทย ก็คือแตงกวาอันนี้ลูกละ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ยูโรนะคะ นี่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ซื้อมาสามลูก เท่ากับ สองจุดสามเจ็ด ยูโร ถ้าหนึ่งลูกก็ตกเป็นเงินไทยที่ สามสิบเอ็ด บาทนะคะ แตงกวานี้มันมันเป็นแตงกวาใหญ่ๆนะ ใหญ่ๆยาวๆ ลูกละ สามสิบเอ็ด บาท สามลูกก็ เก้าสิบสาม บาทนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ วันนี้หมดไป สิบจุดเจ็ดแปด ยูโรนะคะ เมนูวันหยุดของพี่วันนี้นะคะ ก็คือต้มมาม่าค่ะ ต้มมาม่าเกาหลี เป็นเมนูที่พี่กินบ่อย กินทุกอาทิตย์นะคะ เนี่ยแล้วก็จะใส่ผัก ใส่เห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้น เป็นแบบว่าเมนูขี้เกียจขี้เกียจ เนี่ยพอต้มเสร็จพี่ก็จะใส่พริกอันนี้นะคะ พริกอันนี้คือไม่เผ็ดมาก หอมอร่อยนะคะ ต้มมาม่าใส่อันนี้ ได้อยู่นะ เมนูดินเนอร์ของวันหยุดวันนี้นะคะ ก็เป็นตำแตงนะคะ แล้วก็มีหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นทอด ผัก แล้วก็พี่หุงข้าวนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของพี่อีกวันหนึ่งนะคะ วันที่ สิบห้า เดือนหกนะคะ พี่ก็เลยออกไปข้างนอกนะคะ ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ ก็คือไปแค่ในเมืองกามิชนี่แหละ ไปดูเขาวิ่งเทรลนะคะ ไปดูเขาวิ่งเข้าเส้นชัย ตรงในเมืองกามิชนะคะ ก็เลยไปซื้อของมาเพิ่มนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ไปนั่งคาเฟ่นะคะ ก็หมดไป นั่งคาเฟ่ก็กินกาแฟแล้วก็กินเค้กนะคะ ก็หมดไปประมาณ สิบ ยูโรนะคะ แล้วก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ต ไปซื้อไก่นะคะ มีหมูอยู่ในตู้แต่ว่าอยากกินไก่นะคะ ก็ไปซื้อไก่ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ปลากระป๋องทูน่านะคะ แล้วก็เครื่องดื่ม ก็ต้องจัดมาไว้นะ นี่ วันนี้ได้แค่นี้นะคะ วันนี้ก็หมดไปนะคะ ค่าซื้อของอันนี้นะ สิบสองจุดห้าสาม นะคะ คือพี่ก็ลบออกจากของที่ไม่ใช่เป็นพวกอาหารและเครื่องดื่มนะ บวกกับที่ไปกินกาแฟวันนี้ก็คือ สิบ สิบ ยูโร เดี๋ยวพี่จะมารีวิวไอ้พวกน้ำเครื่องดื่มนี่นะ น้ำ น้ำกระป๋องนี่นะ ราคานะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุด อันนี้นะคะ ที่พี่ทำมาร์กปากกาไว้ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ยูโรนะคะ ก็คิดเป็นเงินไทยเท่ากับ สี่สิบสอง เท่าไหร่ คิดเป็นเงินไทยนะคะ เท่ากับ สี่สิบสองจุดแปดหก บาทนะคะ ต่อหนึ่งกระป๋องนะ ส่วนอันนี้นะ อันนี้พี่ชอบกินมากเลย มัน มันหวานหวานอร่อยนะคะ อันเนี้ยแพง ราคาอยู่ที่ อันนี้นะที่พี่ขีดเครื่องหมายปากกาไว้ สองจุดศูนย์เก้า นะคะ ก็ตกอยู่ที่ แปดสิบสองจุดหนึ่งแปด บาทนะคะ แล้วก็กระป๋องพวกนี้นะ เขาคิดค่ากระป๋องด้วยนะคะ ก็คือค่า พี แฟน ของมันเนี่ย ศูนย์จุดสองห้า นะคะ เห็นไหม ศูนย์จุดสองห้า คูณสอง ก็เท่ากับ ห้าสิบ สตางค์นะคะ เนี่ย ก็เท่ากับถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ ยี่สิบ แต่ว่ากระป๋องพวกเนี้ยเราสามารถเอาไปคืนได้นะคะ เอาไปหยอดตู้แล้วมันก็ มันก็จะคิดเป็นเงินให้เรานะคะ แต่คิดเป็นเงินมันก็ มันก็ไม่ได้เป็นเงินนะ มันได้เป็นกระดาษแบบนี้แหละออกมา แล้วเราก็เอาไปซื้อของได้นะคะ อันเนี้ยพี่อยากจะบอกว่ามันอร่อยนะคะ my favorite เลยอันเนี้ย แต่ว่าซื้อเป็นขวดอ่ะ มันจะอร่อยกว่าแบบเป็นกระป๋องนะคะ feeling มัน มันต่างกันอ่ะ มันยี่ห้อเดียวกันแต่ feeling มันต่างกัน เมนูวันหยุดวันนี้นะคะ ขนมจีนน้ำยาอีกแล้วนะคะ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋อง วันนี้พี่ทำน้ำยาป่านะคะ ทำแบบมั่วๆนะคะ ทำใส่ทุกอย่างที่มี แล้วก็มีปลากระป๋อง มีอหย่างก่อนอันนี้เขาเอิ้น chicken drumstick นะคะ chicken wing อันนี้ก็เป็นขนมจีน ผัก แตงกวา เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่พี่ชอบกิน ง่ายและอร่อยนะคะ หน้าตาขนมจีน ใส่ไก่ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะคะ วันพุธที่ สิบเก้า เดือนหกนะคะ ก็ออกไปซื้อของ ได้แตงโมแล้วก็แตงกวาแล้วก็ปลากระป๋องนะคะ วันนี้หมดไป เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด นะคะ อันนี้คือสามอย่างนี้นะ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ยูโรนะคะ แต่ว่าพี่ก็ซื้ออย่างอื่นด้วย แล้ววันนี้ก็ไปซื้อพัดลมมาด้วยนะคะ ห่อนหลาย ซื้อพัดลมมา ยี่สิบ ยูโรนะคะ เข้าหน้าร้อนเยอรมันแล้ว สีจะไม่ทนนะคะ สีทนไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องซื้อหน่อย วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็คือปิดหมด แต่ว่าที่ร้านที่ตรงสถานีรถไฟก็คือเปิดนะคะ ก็ไปได้สิ่งนี้มา ได้เครื่องดื่มกับขนมนะคะ ทั้งหมดนี้ก็ประมาณ หก ยูโรนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายนนะคะ ก็คือเป็นวันหยุดของพี่อีกวันหนึ่งนะคะ หยุดวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะ พี่ก็เลยเข้าไปเอา ไอ ดี card นะคะ ที่เป็นวีซ่าที่พี่ไปต่อไว้เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ พี่ก็เลยได้เข้าไปร้านไทยนะคะ ไปซื้อของไทยมาไว้กินนะคะ วันนี้หมดไป หกสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ยูโรนะคะ นี่นะคะ หกสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ยูโรนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็คือ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ เดี๋ยวเรากัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สองพัน กว่าบาทเนี่ย พี่ได้อะไรมาบ้างนะคะ น้ำปลาร้าหนึ่ง กาแฟนะคะ เห็ดเข็มทอง แล้วก็ได้หน่อไม้กระป๋องนะคะ อันนี้พี่ชอบกินนะคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มทองนะคะ มีกะปินะคะ กะปิแล้วก็น้ำพริกไตร น้ำพริกไตปลานะคะ เส้นขนมจีนอีกแล้ว ลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็มีขนมเปี๊ยะนะคะ หมดแล้ว นี่คือทั้งหมดนะคะ หกสิบเอ็ด ยูโรนะคะ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ ได้ ได้มาแค่นี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหกนะคะ ทุกคน ก็เป็นวันหยุดของพี่อีกวันหนึ่งนะคะ วันหยุดกันเราออกมาหาของกินนะคะ ทุกคน หากินกาแฟนะคะ เพิ่งจะวันที่ ยี่สิบห้า เองอะ กว่าจะสิ้นเดือน คือหมดละเงินเดือนนี้ ก็กำลังจะเดินไปร้านกาแฟนะคะ วันนี้ก็มากินกาแฟนะคะ กาแฟเย็นนะคะ อากาศช่วงนี้คือแบบร้อนมากๆนะคะ กาแฟเย็นประเทศนี้ก็บ่แซ่บดอก แต่ว่าก็กินนะ เพราะเพราะมันก็แบบอยากกินเย็นๆนะ กาแฟเมื่อกี้นะคะ ก็คือแก้วละ สี่จุดห้าศูนย์ ยูโรนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทเลยนะ ก็ standard กาแฟของที่นี่นะคะ ก็บางที่ก็ สี่จุดเก้า บางที่ก็ สี่จุดห้า นะคะ ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ที่ สี่จุดห้า กาแฟร้านนั้นนะคะ ก็คือเป็นกาแฟร้านประจำนะคะ ที่พี่ชอบมากินมากๆเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม บาริสต้าหล่อ บาริสต้าหน้าตาดีนะคะ ไม่หรอก กาแฟนั้นก็คือมันเป็นผลิตภัณฑ์จากกาแฟเอธิโอเปียนะคะ ซึ่งพี่เคยทำงานอยู่ที่เอธิโอเปียนะคะ ก็เลยชอบ เมื่อกี้นะ หลังจากที่พี่กินกาแฟเสร็จพี่ก็เลยไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ ก็ได้ของมาประมาณนี้ เครื่องดื่มหมดนะ ต้องไปจัด ต้องไปเติมของหมด ก็ทั้งหมดนี่นะที่พี่ซื้อมาอยู่ที่ราคา สิบแปดจุดศูนย์ห้า ยูโรนะคะ นี่ ก็แพงอยู่นะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด มิถุนายน ตื่นเช้ามาก่อนมาทำงานก็ซื้อกาแฟหนึ่งแก้วนะคะ สี่จุดห้าศูนย์ ยูโรนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะปิดงบของเดือนนี้ละ แต่ก็ยังปิดไม่ได้ ให้ดูบรรยากาศระหว่างทางนะคะ นั่งรถไปทำงาน เขตชนบทของเยอรมันนีนะคะ แคว้นบาวาเรีย วันนี้นะคะพี่ก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายนะคะ ของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ เพราะว่านี่ก็สิ้นเดือนแล้วนะคะ นี่ยอดรวมของพี่ทำออกมาแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหารและก็เครื่องดื่มนะ ทั้งหมดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม ยูโรนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้า บาทนะคะ โดยประมาณนะคะ และพี่ก็ลองลบรายจ่ายที่เป็นพวกเครื่องดื่มนะคะ ในหมวดในหมวดเนี้ย พี่ก็ลองลบออกไปแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ ยูโรนะคะ โดยประมาณ ค่าใช้จ่ายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มอย่างอื่นนะคะ ที่ไม่รวมอันนี้ก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ โดยประมาณ นี่ก็เป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนของพี่นะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งค่าอาหารส่วนใหญ่นะคะ พี่ก็จะทำเฉพาะในในวันหยุดนะคะ ถ้าวันไม่หยุดพี่ก็กินที่ทำงานนะคะ ที่ทำงานก็คือมีให้กินสามมื้อนะคะ มีอาหารแคนทีนนะคะ หรือถ้าใครอยากไปกินอาหารแคนทีนในวันหยุดก็ไปได้นะคะ เขาก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็คือกินได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่พี่ก็ถ้าวันหยุดพี่ก็จะทำกับข้าวกินเองนะคะ เพราะว่าก็อยากกินอาหารที่มันแซ่บๆเผ็ดๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่กำลังจะมาทำงานที่ประเทศนี้นะคะ จะได้คำนวณค่าใช้จ่าย ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าอะไรต่างๆ ในการอาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมันนีนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย